สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องส.เจริญพัฒนาค่ะ
ใช่นะคะนะคะ <laughs> ถอดเสร็จแล้วสองน็อตนะเหลืออีกสองน็อตนะท่านผู้ชมนะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของผมนะ พี่พี่มงคลบอกว่าเดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวพี่ถอดของนี้เอง <laughs> นี่นี่ผมเอาอันนี้มาปูให้แล้ว เดี๋ยวผมจะถอดก่อน โอ้งอนเตอร์
ต้องเอาอะไรมาอันนี้
FC ว่ากี่กิโลครับนี่ ยังไม่จบยังไม่จบ
อะ เดี๋ยวเอาแต่ช่างก่อน
เอาตัวช่างก่อน
ตั้งไว้รอ
เดี๋ยวมาจะมาชั่งดูลูกฝั่งนี้กับลูกฝั่งนี้มันจะเท่ากันไหม
เนี่ย
เอาพี่ว่าเท่ากันไหม
ไม่เท่า
ไม่เท่าเหรอ่ะ
ทำไมอ้าว
ไม่รู้หนูว่าไม่เท่า
ไม่ทำไมไม่เท่าอ่ะ
อ้าว
หนูว่าไม่เท่า
อ้าวเท่าหรือไม่เท่าเอาแต่เหมือนกันนะ
เอ้ามันไม่เท่ากันจริงบ่
ไม่เท่าหรอก
จริงนะ
ครับ เพราะว่าฝั่งนี้มีน้ำมันฝั่งนี้ไม่มี
อาจ่ายสิ โอ้ไม่เท่าหรอกนี่ไง มันไม่เหมือนกันดิ
อ๋อเอ๊ะ
อืมอันตอนนั้นมีจุกนั่นเลย
ยี่ ห่วงหนักเตอหนักมากเลยนะฮะอืมเสียงรถใครมา
ปูเงิน
เออ
อืม
อะไรนะชื่ออะไร
ปูเงินนะ แกชื่ออะไรไม่รู้เรียกแกแต่ปูเงิน ปูเงิน
ปูเงินปูทอง
ก็แค่เก็บปูเงิน
ปูเงินกับบังฮา นึกถึงแต่บังฮานึกโทรไปโลครับไอตอนที่โทรไปนะ โทรไปติดที่ไหนนะตอนที่เราโทรไป
ไม่รู้
ไหมจากบังฮาได้บังอะไรเลยบังกลาเทศเหรอ
อืม นี่ถ้าถอดแล้วต้องถอดถอดดูดูลูกปืนได้ไหม
น่าจะถอดดูนะโอ้ชื่อจือ เจ็บขามากเลยนะครับท่านผู้ชม
เจ็บขาเหมือนกัน เจ็บไหมเนี่ยเร็ววะดูอะไรเนี่ยเมื่อกี้มาโอยเอาขาไปรับเนาะโอ้ถ้าไม่รับตกแน่นอนเนาะ
อืม
ครับหนักมากเลยดิ
อู้หนักมากเลย เจยอ
อู้เราก็ไม่ค่อยฉลาดเลย เดี๋ยวผมหาอุปกรณ์เสริมก่อนแป๊บนึง เดี๋ยว FC ว่าอู้ทำไมสายัณห์ไม่ฉลาดเลย
อืม
เดี๋ยวสายันฉลาดแต่สายันแค่ทำเชิงเย้อ้าวอืมได้ไหมเนี่ย
เรเร
รูดแล้ว
ใส่ตรงนี้ดี โอ้หนอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นร่ม
นี่นี่ใครคนฉลาดนะนี่
พี่น้อง FC ใจเย็นนะครับไหนหาตะกอนมาให้ใส่หน่อยเดียว
เอาเจินจึงติดหาอะไร นี่เชอ
โอ้ยทิมตูด
เนี่ยนี่ไหม
โอ้ โอ้เจ็บเจ็บเลยพี่น้องนี่ผมเอาเหล็กมาดีกว่าทิมก้นอีก ยี่
ดี
ทำไมเตี้ยเท
อยู่บอ
ผมกลับใหม่ก็ได้
เอาตะกอลไปกอลกอลมอเตอร์เลยไม่ได้ปะ
ไปนุ้นเลยนะ
อืมแล้วดึงให้มันลง
ผมไม่ชอบนุ้นผมชอบทำมั่วๆ
อืมตัดไป
นี่อะตอนนี้ก็ได้
งัดเอา
เอาชอบงัดทั้งงัดทำไงดี
เห็นไหมแสง
เอาคนนี้งัดเอาตัวนี้
อันนี้ก็ได้แล้วเนาะ
อืม
แน่นนี้แบบนี้
เดี๋ยวกี่เนาะ
น็อตเดียว
ถ้ายกอันนี้ลงไปมันก็โล่งนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้
เอาหนู
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย
โอ้
อืม
ให้ตายสิ
เดี๋ยวก็บอกวินาทีหวาดเสียวเย้
โอ้ เปิดคลิปมาพอดีเลย นี่ฉลาดซะด้วยนะ
นี่ อืม
อ่าอีกข้างหนึ่ง
อ่าโอ้ยทิ่มมืออีกแล้วโอ้ย
อ๋อ ลงแล้วข้างหนึ่งครับพี่น้อง
ครับผม
เจ้ามอเตอร์ปิตัน
กันก็ได้กินอีก
ยี่สิบสอง
เอ้ยยี่สิบสอง
อุ้ยทำไมมันเล็กจัง
โอ้เดือยไม่ใช่มันจะไปแล้วบ่นี่
โอ้ มันลอยเลยดิ
ครับ
มันใช่
ถ้าเปลี่ยนเพลงไหมนี่
ครับ เดือยมันน่ะ
อืม ไปแล้ว
ไปแล้วเตอร์เดือย
ไปไหนอะ ไปแล้วไปไหน
เวียรูด
มันรูดแล้ว
ถ้ารู้ขนาดนี้ทำไง
อืมก็ทำใจสิครับ เดี๋ยวไปหาเดือยมาเปลี่ยน
เปลี่ยนเองอะ
เดี๋ยวไปร้านก็ได้ ร้านเขามีอะไร พันกว่าบาทไหม
แต่
เฉพาะเฉพาะเฉพาะเดือนนี่นะ
ไว้ที่ไหน แต่ช้าง
ยังไงหรือเพลงกว่านั้น
ไม่รู้ดิ
ให้ FC คอมเมนต์ดูที่ว่าราคาเท่าไรเดือยนี่ผมก็ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ
อืม นี่มัน
เดือย
มัน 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 มันเริ่ม
สึก
จะสึกแล้ว
ครับ
ไม่ใช่จะหรอกสึกแล้ว
หลายพรรษาแล้ว
หลายพรรษาเลยบ่
ไม่น่าจะหรอกไปจนขนาดนี้นะ
อืม
หลายพรรษาแล้วนะพี่น้อง
อันนี้จนดูอันนี้ไปจนหมด
FC โอ้แต่ข้างในสวยนะพี่
ข้างในนะ
แล้วก็เปลี่ยนแต่ตัวนี้
ใหม่เลยแหละข้างในนะพี่
อืม ตอนนี้พังแล้วแหละ
ข้างในใหม่ทั้งลูกปงลูกปืนเลยนะครับ
รูดแล้วนะนี่
ครับลูก
ไหนจำปาเขาให้มาอยู่ไหน
อยู่นู่นที่นู่นของเก่าที่นู่น
อ๋อ ก็ชาร์จเดิม
ครับ
เขาต่อมาบอกจำปานั่น
ครับเป็นคนปลาสวม มาดูฝั่งนี้ใครถอดให้ผมถอดด้วยพี่
อ่ะดูฝั่งนี้ อ่ะถอดไปก็ได้
ผมถอดนะ
อืม
จัดไป เลยมีใครถ่ายคลิป โอ้คารัดได้แน่นนะพี่ นอนเลยเด้นี่แบบนี้
อันนี้มันเป็นแค่จุกลมเฉยๆว่ะ
ไหนพี่
นี่แหละจุกเนี้ย จุกตรง
จุกนี่ไหม
อืม
ผมจุกลมไม่เฉยหาน็อตจากไหนน็อตไม่มีแถวนี้
ซื้อใหม่ครับ
ดูดูเดี๋ยวนอนดูก่อนอืมมีตรงไหนไหมเตะไหมเอ่ยอืมแต่ลูกเลยเตะรึหมดเลย
ไปหมดแล้วโลเลอร์โรลเลอร์จนจะกลับบ้านเกิดแล้วอะ
อ่า นี่อ๋อ
เย้
รัดอีก ยี่เหรอเพิ่งถอดมาเก่ง
นี่หนอ
ทำเป็นลืม
เอาเอา
ทำเป็นลืมไม่ได้
เอาน็อตน็อตเขาใส่มาสองตัวบ่
สองตัว
ช่วยเอาไม่เสียพานล่ะ
ครับสายฟานไปไหนแล้วเมื่อกี้
นู่นไงอยู่กันนั่นยังไม่ได้ถอดเลย
นู่นๆๆอะถอดก่อน
อืม
ไอ้ยะเย้หนักอยู่ดิ
เอาไป
โอ้อาจารย์
เอาเส้น
แรงแรงเอ้ยแรงดีแต่ว่า
อืมโยยลื่น โอ้ฝั่งนี้สูงแต่พี่
หืม
ฝั่งนี้สูง สูงอ่าสูงก็ต้องอยู่อย่างนี้นะจ๊ะ
ขึ้นบนลงมัน
โอ้หลุดแล้วพี่
ดูเลยบ่
ครับ
ได้บ่
หลุดก้อนทำการโยกก้อนนู
อะไรตก
น็อตหรือเปล่าเอาน็อตไปไหนสายัณห์
นี่ ทำไมนี่ไม่ออก
โอ้ มัน มัน มันขึ้นสูงไป
จริงเหรอพี่
ต้องเอาลง มันหับต้องใหญ่ลงหน่อย ทีบทีบลงหน่อย
อืมนั่นแท้
ทีบทีบลงหน่อยอะ
มีมีอันนี้ไหมล่ะมี
มันงัดเดี๋ยวทีบลงเอ้ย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 
ติ้งตองติ้งตอง
คือกันงานบ่
เหมือนกันว่าไหม
เหมือนกันเลย ฝั่งนี้เหมือนน้ำเข้าด้วย ฝั่งนี้ต้องรื้อ
ติดโซ่
เบาอยู่เด้
นะ
โอ้แต่วิ่งหน้าดูเลยผมว่า
อืม
น้ำเข้าแล้วนี่เนาะ
เข้าตรงไหนได้อะ
นี่เข้าฝั่งนี้ได้ น้ำเข้าฝั่งนี้น้ำไม่เข้าหรอก
อ่ะมอเตอร์ก็รื้อแล้วครับตอนน้องเออตอนน้อง <laughs> รื้อแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็สรุปว่ามอเตอร์เรานี่
จำปาจำปีไปหมดเลย
เอ้ยจำปีจำปาปะจำปีหรือจำปาตกลงเนี่ย
จำปีจำปาจำจำปา
จำปี จำปาอยู่วัดปะ
ริกทั้งคู่เลย
ก็
กินหมด
เราจำปาอย่างงี้บอก
ครับ
อ่า
มันกินหมด
ศึกครับศึก
สิกแล้ว
อันนี้จนในนั่นนะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกตัวหนึ่ง
มันเหมือนสนิมอะ
ได้อันตรายเลย
นี่ มันแหลมหมดแล้วนี่มันรูดแล้วดิเดี๋ยวยังไม่รูดดอกนี่เนาะ แต่มันรูดแล้วบอก
รู้แล้ว ครับรู้แล้ว
เออนี่นี่มันรูดบางที่แล้วนี่หมดแล้วครับ
นี่ อันนี้ก็ไปแล้วนะ
อืมหมดแล้วนี่
ทำเลย
เนาะ
ครับทำเลย
ทำเลย
กระเทือนแต่
ไม่
ถอดมาแล้ว
ก็ถ้าเปลี่ยนใหม่เราก็ได้ใช้งานยาวๆไปเลย
ครับ เดี๋ยว FC ว่าอู้ของเก่าของเก่าอีก
อืม
ว่าอย่างนั้นอย่างงี้เดี๋ยวผมทำ
ปกติของมือสองเนาะ มันก็ต้องอย่างนี้แหละ
ครับ มือสิบแล้วนี่
มันก็ต้องปรับปรุง
โอ้แต่นี่สภาพดีกว่าไอ้นั้นเมื่อกี้
เนาะ
ครับ
ต้องปรับปรุงตาม
นี่ก็ตัวนี้หน่อยนะ
อันนี้ยังดีหน่อยเดี๋ยวได้ทำใหม่เลยทั้งสองเลยทั้งสองตัวเลยเปลี่ยนด้วยใหม่นะพี่เนาะ
นี่ซ้ายขวามันมันใช้ร่วมกันได้นะ
ได้กันได้ครับยี่ได้กัน ใช้ได้ครับ
เดี๋ยวไปดูข้างในหน่อย
ครับกุญแจเบอร์ตัว
โอ้ฝั่งนี้น้ำเข้าจริงเลยนี่
ฝั่งนี้สวยเลยนะพี่อีกฝั่งหนึ่งนะ
อันนี้มันจะในนั่นนะ
แต่ฝั่งนี้สวยมากเลย
อืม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 
เครื่องอยู่ดีไหมนี่
ครับเฟืองดีแล้วพี่ตัวนี้แต่ว่าสวยนะครับ เฟืองหนึ่งสวย
หาซื้อ
ลูกปืนอะไรนี่สองศูนย์เจ็ด
น้ำก่อน
ฮะ
ถ่ายแล้วค่อยปิดคลิปไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อนนี่ก่อนเดี๋ยวปิดนี่
แต่เราจะไปซื้อเดี๋ยวมา
โอ้ยจ้ายะเอา
ลูกปืนเบอร์สองศูนย์เจ็ดวันเนาะ
ครับสรุปว่ากี่กิโลก็ยังไม่รู้นะครับเพราะไม่ได้ไม่ได้แต่ช่างมาช่างเลยเนาะสำหรับคลิปนี้
เออลืม ลืมลืมเตรียมแต่ช่าง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอสวัสดีนะครับยี่
สวัสดีค่ะ